ครับผมสวัสดี นะครับกับ วันอังคารนะครับตอน <coughs> เที่ยงกว่าๆนะครับ สวัสดีทักทาย FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับที่ ติดตามช่องวิถีบ้านนา Official แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามไปเด้อนะครับ กลับมาพบกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนะครับกับเรื่องราวต่างๆนะครับก็ผ่านพ้นไปพี่น้อง เราก็กลับเข้ามาสู่ เรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องราวดีๆ นะครับกับ น้องฮักแพงนะครับ <coughs> นะครับกับพ่อพ่อแม่กะให้กำลังใจนะครับมากมายนะครับ กะขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้น้องแบบนี้นะครับยังรักยังสนับสนุน นะครับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับที่ดีตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพวกเราก็มาพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ก้าวอย่างมั่นคง นะครับก้าวแบบ นะครับมีประสิทธิภาพนะครับทุกๆอย่างพ่อพ่อแม่แม่นะครับก็คอยสนับสนุนเนาะสำหรับเมื่อคืนนะครับก็เห็นพ่อพ่อแม่แม่ก็ นะครับโอนซื้อสุดนะครับให้น้อง นะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ปิดเกมอย่างรวดเร็วนะครับ ชุดจากน้องก้อยเนาะน้องก้อยขายให้น้องนะครับซื้อ จากพี่ก้อยเพิ่นไลฟ์สดกันนะครับพ่อพ่อแม่ FC นะครับของน้องแพงก็ได้ทำการนะครับ ซื้อให้น้องนะครับช่วยกัน กับแป๊บเดียวพี่น้องก็ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากๆนะครับสำหรับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องฮักแพงทุกท่านคือที่สุดทุกท่านคือ กำลังแรงเชียร์แรงใจอย่างดีมากๆนะครับที่จะนะครับช่วยดันน้องผลักดันน้องให้สู่ความสำเร็จนะครับ ทุกท่านคือแรงเชียร์แรงใจนะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับต่างๆก็ผ่านไป นะครับก็ค่อยซาลงเนาะพี่น้องซาลง นะครับ ก็ขอบคุณหลายช่องนะครับที่ได้พูด ถึงแล้วก็ได้นำเสนอนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับ กะวันที่6พี่น้องวันที่6นะครับ จะงานแรกนะครับ งานแรกที่โคราชเนาะ <coughs> งานแรกอยู่โคราชนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่6ที่7ที่8ที่9ที่10โอ้ยาวเลยนะครับ พี่น้องก็ทัวร์กทมนะครับทัวร์กทมคนก็มีกลุ่มปิดให้เบิ่งนะครับ มีกลุ่มปิด พี่น้องก็เข้าไปสนับสนุนนะครับ องค์กรด้วยนะครับ กับเพิ่นก็เฮ็ดกลุ่มปิดเนาะรายวันก็88 บาทนะครับ พี่น้องเหมาก็ ราคาก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทมั้งหรือเท่าไหร่นี่แหละนะครับ ก็ติดตามมาเอานะครับ พี่น้องก็ ประมาณนี้ก็หลายมือนะครับ ทั่วกทม นะครับ ก็รอติดตามนะครับ ก็งานเข้าอยู่ วันนี้ก็เห็นโพสต์ มีเจ้าภาพมาจ้างนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นะครับก็ถือว่าดีนะครับถือว่า แล้วก็ปรับสคริปต์ด้วยนะครับปรับสคริปต์ใหม่นะครับสำหรับทัวร์กทมรอบนี้แต่ของน้องฮักแพงก็เพลงเดิมนะครับ อาจจะปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็รอชม รอเชียร์นะครับน้องก็ทำได้จริงดีแล้วเขาก็ทาง เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับก็ตัดคลิป โชว์ของน้องนะครับได้มาลงไปแล้วเพิ่งลงไปได้ประมาณ1ชั่วโมงมั้งครับ1ชั่วโมงเนาะ กะ ไปฟังดีๆนะครับเสียงออกมาเต็มนะครับเสียงเต็มแล้วก็น้องทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวก็ จะ 5,000 แล้วนะครับ1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็เข้าไป ไปดูไปชมไปคอมเมนต์นะครับไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ นะครับ ด้วยนะครับตอนนี้ลงแล้วครับที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องนะครับ จะขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆตามมานะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับฝึกฝนพัฒนานะครับ <coughs> แล้วก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับเมื่อคืนสำหรับน้องหมิวณัฐพรนะครับที่ น้องหมิวนะครับไปกอดน้องให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจน้องครับเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ได้ ร่วมให้กำลังใจน้องนะครับ จะเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นสิ่งที่เราอยากเจอนะครับสิ่งดีๆนะครับแรงเชียร์แรงใจนะครับจาก พี่ๆศิลปินด้วยกันนะครับ ก็รอชมนะครับพี่น้องวันที่6นะครับ เมื่อคืนก็ซ้อมนะเมื่อคืนก็ซ้อมนะก็ฝนตกหนักนะครับทางสารคามมีลมด้วยนะครับก็เห็นภาพ นะครับแต่ของสาวน้อยลำพูนโชว์ก็โดนนะครับก็แต่ไม่เสียหายนะครับก็ยึดไว้นะครับก็ นะครับถือว่าโอเคนะครับ ก็เมื่อเช้าก็คุยกันนะครับ เมื่อเช้าก็คุยกัน1ชั่วโมงกว่าๆนะครับเหมือนเคยนะครับ ทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ ไลฟ์สดจากช่องวิถีบรรเทา Official นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามฝากเข้ามาคุยกันนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับเราจะมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้ น้องฮักแพงน้องฟ้าใสเนาะก็ฝากติดตามช่องใหม่ ของน้อง ฟ้าใสด้วยนะครับ ฟ้าใส ลำเพลินโชว์ Official เนาะ นะครับพ่อแม่ก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องมิวพร้อมนะครับน้องมิวก็เปิดช่องแล้วนะครับ ก็ ไปช่วยกันติดตามนะครับ ก็เฮากะสิเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้น้องๆนะครับ ไปด้วยกันเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้การติดตามช่องวิถีพนาว Official นะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับถ้าไม่มีพวกท่านนะครับช่องวิถีพนาว Official ก็ไม่รู้จะ ทำคลิปให้ใครดูหรือไลฟ์สดพูดคุยกับใครนะครับก็มีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้เข้ามาพบปะพูดคุยกัน ในทุกๆวันทุกๆเช้าแล้วก็รับชมคลิปให้ นะครับก็เพราะน้องฮักแพงนะครับก็เพราะน้องฮักแพง นะครับทุกคนติดตามทุกคน สนับสนุนนะครับน้องฮักแพงนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ทำช่องเกี่ยวกับ พูด คุยนะครับเกี่ยวกับน้องฮักแพงนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับก็ได้เข้ามาสนับสนุนเข้ามาให้การรับชมเข้ามาพูดคุยนะครับผ่านช่องวิถีบรรณา Official นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพวกเราจะ สามัคคีกันพวกเราจะรักและสามัคคีกัน นะครับช่วยกันผลักดันช่วยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้น้องฮักแพงสู่ความสำเร็จนะครับตามความฝันนะครับก็รอดูคลิปน้องวันนี้ก็เห็นลงคลิปแล้วนะครับทุกท่านก็ไปติดตามได้นะครับไปดูได้ไปให้กำลังใจไป กดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจ นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ